หรือตู้แอร์ civic ปี 2016 นะครับ น็อตข้างนอก 2 ตัว แบบไม่แยกชิ้นคอนโซล ถอดตู้ไปแล้วนะครับนี่ น็อตคาน2 ตัวนะครับ น็อตคาน2 ตัว ฝั่งนี้2 ตัว อีก2 ตัวนะครับน็อตคาน นะ ไม่ต้องยกไม่ต้องแยกชิ้นคอนโซลนะครับยกทั้งดุ้นเลยนะครับ ขันเกียร์ออก ครับหรือน้อยรถไม่ช้ำ ลูกค้าถูกใจโอเค เช็คลวดตู้แอร์ civic ปี 2016 สีขาว จุ่มลงยังไงเอาสุดตัวดิ ทิ้งลงไปเลยโอเค ดู